โอเคครับผมก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะมาลง Adventure นะครับหรือ raid กันเหมือนเดิมนะครับตอนนี้จะมาลงใน raid ของลูฟี่ นะครับเก็บผลไม้นะครับแล้วก็หมวกของลูฟี่นะครับในการทำลูฟี่เจ็ดดาวนะครับทำคิซารุก็ได้เหมือนกันนะ อ่าคิซารุผมนี่ยังไม่หกดาวเลยนะ ว่าจะเอามาเล่นอยู่นะครับแต่ยังไม่หกเลย เอ่ออยู่ไหนเอ่ยอ่ะนี่ครับ นี่ครับยังได้ผลไม้แค่สองนะครับขาดอีกหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสอนการโซโล่นะครับไม่มีเจ็ดดาว นะครับเป็นทุกตัวที่อ่าทุกคนเนี่ยสามารถหาได้ นะครับหาได้ง่ายๆเนี่ยครับเอสนี่ก็ลงแค่เอ่อมารินนะตรงด่านมาด่านมารินเนี่ยถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีนะว่ามันลงยังไง เนี่ยก็คอนเทนต์ประมาณนี้นะครับคอนเทนต์ช่วงนี้ก็คือจะไล่ลง raid ทุก raid แบบโซโล่ เนี่ยครับรอ All Star Update ในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้า นะครับผมโอเคผมก็เสร็จที่ผมจะมาลงนะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็คือไม่มีตัวเจ็ดดาวนะครับจะมีเป็นมิคาสะ นะครับมิคาสะเนี่ยเอามาทำอะไรนะครับเอามาบวกสิบห้าโบนัส แต่ว่าถ้าคุณมีตัวเจ็ดดาวเนี่ยแล้วมีทันจิโร่นะครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีอ่าเทพเบียว ไหนวะ ไหนเทพเบียว อ่านี่มีเทพเบียวบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แนะนำว่าให้เอาไปเนี่ยผมก็ในคลิปนี้จะใช้เป็นมิคาสะเพื่อมา boost เงินนะมันวางตัวไม่ได้นะมันวางได้เฉพาะตัวในวันพีชแล้วก็จะเป็นคุมะนะใส่ออฟไปนะตีแรงมากๆนะครับตัวนี้แต่ตีนานไปหน่อย เนาะแล้วก็ S นะครับหกดาวนะครับจริงๆห้าดาวเลยถามว่าผ่านได้ไหมคิดว่ายากนะมันอาจจะได้แหละแต่มันค่อนข้างยากนะครับอาจจะเหนื่อยไปหน่อยนะแนะนำว่าไปทำหกดาวหรือไปหามาจิแลนมาดีกว่า นะครับหนวดดำหนวดดำอันนี้ที่ผมลองดูนะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะถ้ามีเนี่ยก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ยมากขึ้นนะเพราะเราไม่ต้องไปเสียวไง <laughs> เราผ่านได้แน่ไม่ต้องไปเก็บตัวหลัง นะแล้วก็จะเป็น I กับ เจฟ นะปกติ นะที่เราเอามากัน เนาะจริงๆเนี่ยเราเอา เจฟ ออกนะเอาแค่ I ไปก็ผ่านได้นะแต่ว่าเอาให้มันครบเซตดีกว่า นะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับขอแนะนำร้านลาวาบักมีบริการ gift item เกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีบริการเติม Robux ด้วยระบบ ไอ ดี Pass และมีเกมให้คุณได้เลือกใช้อีกมากมาย ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับขอแนะนำ Lexis Shop บริการขาย ไอ ดี เกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense ไอ ดี สุ่มดาบแรในเกม Blade Ball และมีบริการต่างๆให้คุณได้เลือกใช้อีกมากมายลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับขอแนะนำร้านเติมเกม Robux ราคาถูกเลยนะต้องซีมาช็อปเท่านั้นนะครับใช้ระบบการเติมแบบ Roblox ไอ ดี Pass นะครับเป็นโลแท้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุ้มๆเลยนะ rate ก็ประมาณนี้เลยอีกทั้งนะครับยังมี ไอ ดี ไก่ตัน Anime Adventure นะครับพร้อมการันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมายนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับตัวหลักๆในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคุมะ นะครับเราจะวางคุมะแปดตัวนะครับแล้ววาง S หนึ่งตัว แค่นี้ นะครับหรือคุณจะวาง S เพิ่มเป็นสองตัวก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่คนเล่นนะครับแต่ว่าทริคของผมที่ผมเล่นเนี่ยคือจะวาง S แค่หนึ่งตัว นะครับแล้วก็จะวางคุมะแปดตัว เนี่ยแล้วก็จะวางหนวดดำประมาณ สองถึงสาม ตัวนะอ่ะไปเดี๋ยวเรา ไม่มีเลยครับ wave แรกเหมือนเดิมครับฟาร์มเงินไปชิวๆนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ wave สาม wave สี่ โอเคครับพอมา wave ที่สามนะให้เราวาง S ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ให้วาง I ไว้ตรงนี้ นะครับอัพแล้วก็กด buff ได้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้แล้วก็เอาเงินมาอัพเก็บนะครับต่อไปนะครับเราจะ save เงินนะเพื่อวางคุมะ นะครับผมจะทำการวางคุมะไปก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับจะวางไว้ตรงนี้ หนึ่งตัวนะครับ เพื่อตีตัวอ่านี่นะครับ armor นะครับเพราะ armor เนี่ยมันไม่ติดเผาติดอะไรนะ อ่าแล้วก็อัพเงินไปครับอัพไอ อ่าโอเค ก็หลังจากนี้นะครับให้เราเน้นวางคุมะนะครับให้ครบ แปดตัวนะครับเนี่ยหลุดละหลุดละหลุดละ หลุดละจริงๆเนี่ยถ้าผมวาง อ่าคุมะเลยเนี่ยมันจะไม่หลุดนะครับ แต่ว่าผมอัพตัวเงินเนี่ยอ่ะวางคุมะก่อนนะแปดตัว อ่ะ ข้างหลังขายทิ้ง วางแปดตัวโอเคครบแปดตัวแล้ว อัพเงินอัพไอให้เป็นสองร้อยห้าสิบนะครับ เรียบแค่นี้เซตประมาณนี้เนี่ยก็อยู่ได้ประมาณถึง wave ที่สิบเลยนะ อืมอัพไอเอาผม <laughs> อัพเจ็บเยอะไปหน่อย โอเค อ่ะเดี๋ยววางหนวดดำสักหน่อย วางหนวดดำ ปรับเป็น first แล้วก็เดี๋ยววางตรงนี้ ปรับเป็น last หลุดหรือยังมันจะหลุดแล้ว อ่ะเดี๋ยวอัพคุมาก่อนหนึ่งตัวอ้าวหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว นะครับจริงๆเนี่ยเราควรอัพคุมะเลยนะ แต่ว่าผมไม่ได้อัพคุมะนะครับติดไปวางตัวอื่นนะครับมันก็เลยหลุดอย่างที่เห็นนะครับ อืมวางอัพเอสอ้าว <laughs> เซตนี้นี่ คือเซตนี้มันผ่านมันผ่านง่ายๆนะครับแต่ว่าผมเนี่ยวางตัวมั่วไปหน่อยนะเกมนี้นะขออภัยนะครับแต่ว่าเซตนี้เนี่ยมันผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวางคุมะแปดตัว นะครับหนวดดำสองถึงสามตัวแล้วก็ S หนึ่งตัวคือจบ นะครับอืมเดี๋ยวอัพ I ให้เป็นสองร้อยห้าสิบก่อนนะ คือจริงๆด่านมันค่อนข้างง่ายนะผมก็เลยไม่ได้สอนการวางแบบเป๊ะๆนะก็เออมาแจกเทคนิคตัวละครแจกตัวละครอะไรประมาณนี้เฉยๆนะครับอ่ะเดี๋ยววางหนวดดำอีกสักหนึ่งตัวไว้ตรงนี้นะปรับเป็น last โอเคแล้วก็อัพเงินรัวๆ โอเคอ่ะ wave สิบสามแล้วนะครับเราก็อัพคุมะให้ตันให้หมดนะครับแต่มันตันไม่หมดหรอกเออมันอาจจะเหลือมันอาจจะเหลือบางตัวนะมันตันไม่หมดอยู่แล้ว อ่ะเงินผมหมดแล้วเดี๋ยววาง อัพใน wave สิบห้านะครับผม S ตัวเดียวอยู่ไหมไม่อยู่นะ S ตัวเดียวบอกไว้ก่อนวาง S ตัวเดียวไม่วางคุมะไม่อยู่นะครับ ต้องวางคุมะด้วยอ่ะโอเค skip แล้ว นี่ครับอัพมาถึงขั้นสุดท้ายนะครับกด auto activate ไปเลยครับอย่างน้อยก็ มันก็วางให้เรานิดนึงเออนิดเดียวจริงๆครับนิดเดียว อ่ะอัพไปครับอัพไป ตอนนี้ผมอัพได้ สี่ตัว อัพคุมะตันได้แค่สี่ตัว นะครับ จริงๆเนี่ยมันถ้าวางดีๆเล่นดีๆเนี่ยมันวางได้หลายตัวมันหกตัวเจ็ดตัวได้เลยนะครับ อัพตันนะ แต่ว่า ผมหลุดไปไง เออ ผิดแผนไปหน่อยนะครับ ผิดแผนไปหน่อย ถ้าถูกแผนเนี่ย เอสผมไม่ต้องวางหรอกนะ โอเค นี่ครับ ชิวๆครับ ชิวๆ ยังไงก็ผ่านนะครับ ยังไงก็ผ่าน ไม่มีหลุดแล้วแน่นอนนะ เพราะว่าถ้าหลุดไปเนี่ยแตกครับ เพราะไม่มีตัวแล้ว <laughs> ไม่มีตัว ไม่มีตังค์แล้วนะ หมดแล้ว แต่รับประกันว่ายังไงก็ไม่หลุด แล้วก็เซตนี้นะครับ ชนะแน่นอนนะ ผมรับประกัน อ่าโอเคครับ บอสเลือดเหลือ สามร้อย กว่าล้านแล้ว เอาเหลือ สองร้อย กว่าล้านแล้วนะครับ ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี นะครับ แค่นี้ วางแค่นี้นะครับ วางแค่นี้เลยนะครับ นี่ สองตัวนี้ โหดมากๆ เอาตายสิ เฮ้ย เฮ้ย ต้องตายนะ ถ้าไม่ตายนี่กูเสียหน้านะ กูบอกว่าไม่หลุด ถ้าหลุดนี่กูเสียหน้านะมึง อ่า โอเค <laughs> โอเค โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคน อ่า ที่ไม่มีตัวเจ็ดดาวนะครับ หรือว่าตัวน้อยนะครับ ก็เอาเซตนี้ไปลงได้นะครับ โอเค ถามว่าไม่มีมิคาสะเล่นได้ไหม ก็เล่นได้ครับ แต่ลำบากหน่อย ลำบากหน่อย ไม่หน่อยละเยอะเลย นะครับ โอเค ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามผมด้วยละกัน นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเรทต่อไปนะ ผมก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้